อี พี หนึ่งทับสี่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เรื่องสิทธิของผู้ถูกจับ ผู้ต้องหา และจำเลย การใช้ล่าม การดำเนินคดีผู้วิกลจริต ตามมาตรา เจ็ด เจ็ดทับหนึ่ง แปด สิบสาม และ สิบสี่ สิทธิของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมหรือถูกขัง มีสิทธิ์แจ้งหรือขอให้เจ้าพนักงานแจ้งให้ญาติ หรือผู้ซึ่งถูกผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาไว้วางใจทราบถึงการถูกจับกุม และสถานที่ที่ถูกควบคุมในโอกาสแรก และให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหามีสิทธิ์ดังต่อไปนี้ด้วย วงเล็บหนึ่งพบและปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัว วงเล็บสองให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบปากคำตนได้ในชั้นสอบสวน วงเล็บสามได้รับการเยี่ยมและติดต่อกับญาติได้ตามสมควร วงเล็บสี่ ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วย ซึ่งบทบัญญัติดังกล่าว เป็นบทบัญญัติที่บัญญัติไว้ตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง ส่วนมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง วรรคสอง บัญญัติว่า ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจซึ่งรับมอบตัวผู้ถูกจับ มีหน้าที่แจ้งให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหานั้นทราบในโอกาสแรกถึงสิทธิตามวรรคหนึ่ง ข้อสังเกตบทบัญญัติตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ได้มีการบัญญัติขึ้นใหม่ตามพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ ยี่สิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา สี่ ซึ่งให้ยกเลิกมาตรา เจ็ดทวิเดิมแล้วบัญญัติความขึ้นใหม่ตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง นี้ ส่วนที่แตกต่างจากบทบัญญัติมาตรา เจ็ดทวิเดิมคือได้เพิ่มเติมสิทธิของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาตามที่ระบุไว้ในวงเล็บหนึ่ง กรณีที่ไม่มีการจัดให้มีทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบปากคำในชั้นสอบสวนอันเป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บสอง มีผลเพียงจะรับฟังถ้อยคำของผู้ต้องหาดังกล่าวไม่ได้เท่านั้นแต่ไม่ได้ทำให้การสอบสวนนั้นไม่ชอบแต่อย่างใด ฎีกาที่ สามหนึ่งหนึ่งเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ แม้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา เจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บสอง จะบัญญัติให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหามีสิทธิ์ให้ทนายความหรือผู้ที่ตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบสวนปากคำตนได้ในชั้นสอบสวนและมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสาม บัญญัติว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์ให้ทนายความหรือผู้ที่ตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบปากคำตนได้ และมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่ วงเล็บสอง บัญญัติในเรื่องการถามคำให้การผู้ต้องหานั้นให้พนักงานสอบสวนแจ้งให้ผู้ต้องหาทราบก่อนว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์ให้ทนายความหรือผู้ที่ไว้วางใจเข้าฟังการสอบสวนปากคำตนได้ก็ตามแต่บทบัญญัติของมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่ วรรคท้ายก็บัญญัติไว้แต่เพียงว่าถ้อยคำใดๆที่ผู้ต้องหาให้ไว้ต่อพนักงานสอบสวนก่อนมีการก่อนมีการแจ้งสิทธิตามวรรคหนึ่งหรือก่อนที่จะดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสาม จะรับฟังเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดของผู้นั้นไม่ได้เท่านั้นดังนั้นถึงแม้พนักงานสอบสวนจะไม่ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติดังกล่าวข้างต้น ก็หาทำให้การสอบสวนคดีนี้ไม่ชอบแต่อย่างใด ฎีกาที่ สองศูนย์หนึ่งห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การแจ้งสิทธิของผู้ถูกจับตามมาตราเจ็ดทวิเดิมซึ่งตรงกับมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ที่บัญญัติขึ้นใหม่ไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายบังคับให้ต้องระบุไว้ในบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนอันจะเป็นเหตุให้การสอบสวนไม่ชอบและไม่อาจรับฟังบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของจำเลยที่หนึ่งเป็นพยานหลักฐานได้ สิทธิของจำเลยตามมาตราแปด นับแต่เวลาที่ยื่นฟ้องแล้วจำเลยมีสิทธิดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งได้รับการพิจารณาคดี ด้วยความรวดเร็วต่อเนื่องและเป็นธรรม วงเล็บสองแต่งทนายความแก้ต่างในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาในชั้นศาล ในศาลชั้นต้นตลอดจนชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา วงเล็บสามปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัว วงเล็บสี่ตรวจตรวจดูสิ่งที่ยึดเป็นพยานหลักฐานและคัดสำเนาและถ่ายรูปสิ่งนั้นๆวงเล็บห้าตรวจดูสำนวนการไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาหรือการพิจารณาคดีของศาลและคัดสำเนาหรือขอรับสำเนาที่รับรองว่าถูกต้องโดยเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ศาลจะมีคำสั่งให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมนั้น วงเล็บหกตรวจหรือคัดสำเนาคำให้การของตนในชั้นสอบสวนหรือเอกสารประกอบคำให้การของตน ถ้าจำเลยมีทนายความทนายความนั้นย่อมมีสิทธิเช่นเดียวกับจำเลยดังกล่าวแล้วด้วย เมื่อพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลแล้วให้ผู้เสียหายมีสิทธิตามวรรคหนึ่งวงเล็บหกเช่นเดียวกับจำเลยด้วย ข้อสังเกตสิทธิของจำเลยตามมาตราแปดนี้ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ ยี่สิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตราห้า ซึ่งให้ยกเลิกมาตราแปดเดิมแล้วบัญญัติความขึ้นใหม่ส่วนที่แตกต่างจากบทบัญญัติมาตราแปดเดิมคือได้เพิ่มเติมสิทธิของจำเลยตามที่บัญญัติไว้ในวงเล็บหนึ่งและวงเล็บหก สิทธิของทนายความจำเลยตามที่บัญญัติไว้ในวรรคสองสิทธิของผู้เสียหายตามที่บัญญัติไว้ในวรรคสาม สิ่งที่น่าสนใจก็คือสิทธิของจำเลยตามที่บัญญัติไว้ในมาตราในวงเล็บหก ที่มีสิทธิตรวจหรือคัดสำเนาคำให้การของตนในชั้นสอบสวนหรือเอกสารประกอบคำให้การของตน การใช้ล่ามแปลตามมาตรา สิบสาม หลักเกณฑ์การสอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาให้ใช้ภาษาไทย แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องแปลภาษาไทยท้องถิ่นหรือภาษาถิ่นหรือภาษาต่างประเทศเป็นภาษาไทยหรือต้องแปลภาษาไทยเป็นภาษาท้องถิ่นหรือภาษาถิ่นหรือภาษาต่างประเทศก็ให้ใช้ล่ามแปลตามมาตรา สิบสาม วรรคหนึ่ง ในกรณีที่ผู้เสียหายผู้ต้องหาจำเลยหรือพยานไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทย หรือสามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทยท้องถิ่นหรือภาษาถิ่นและไม่มีล่าม ให้พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือศาลจัดหาล่ามให้โดยมิชักช้าตามมาตรา สิบสาม วรรคสอง ในกรณีที่ผู้เสียหายผู้ต้องหาจำเลยหรือพยานไม่สามารถพูดหรือได้ยินหรือสื่อความหมายได้และไม่มีล่ามภาษามือให้พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือศาลจัดหาจัดหาล่ามภาษามือให้หรือจัดให้ถาม ตอบหรือสื่อความหมายโดยวิธีอื่นตามที่เห็นสมควรตามมาตรา สิบสาม วรรคสาม เมื่อไม่มีล่ามแปลคำให้การคำพยานหรืออื่นๆล่ามต้องแปลให้เมื่อมีล่ามแปลคำให้การคำพยานหรืออื่นๆล่ามต้องแปลให้ถูกต้องล่ามต้องสาบานหรือปฏิญาณตนว่าจะทำหน้าที่โดยสุจริต จะไม่เพิ่มเติมหรือตัดทอนสิ่งที่แปลตามมาตรา สิบสาม วรรคสี่ ให้ล่ามลงลายมือชื่อในคำแปลนั้นด้วยตามมาตรา สิบสาม วรรคห้า ให้พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือศาลสั่งให้จ่ายค่าป่วยการค่าพาหนะเดินทางและค่าเช่าที่พักแก่ล่ามที่จัดหาให้ตามมาตรานี้ตามระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมสำนักงานอัยการสูงสุดหรือสำนักงานศาลยุติธรรมแล้วแต่กรณีกำหนดโดยการได้รับเห็นชอบจากกระทรวงการคลังตามมาตรา สิบสาม วรรคท้าย การจะให้มีล่ามแปลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบสาม หรือไม่เป็นดุลพินิจของศาลหากการพิจารณาไม่ทำให้จำเลยได้รับความเสียหายแม้ไม่มีล่ามแปลก็ใช้ได้ แต่ถ้าทำให้จำเลยเสียเปรียบเช่นในการสืบพยานปากสำคัญโดยไม่มีล่ามแปลต้องเพิกถอนและดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่ ฎีกาที่ ห้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปวิอาญามาตรา สิบสาม ไม่ได้บังคับว่าในการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ ทุกครั้งจะต้องแปลภาษาไทยเป็นภาษาต่างประเทศในกรณีที่จำเลยเป็นชาวต่างประเทศ การจะการจะให้มีล่ามแปลหรือไม่ถือว่าเป็นดุลพินิจของศาล แม้ในวันสอบคำให้การจำเลยศาลชั้นต้นจะไม่ได้จัด ล่ามแปลคำฟ้องเป็นภาษาอังกฤษ ให้แก่จำเลยซึ่งเป็นชาวออสเตรออสเตรเลียฟังแต่จำเลยยังไม่ได้ ให้การในวันนั้นโดยได้แต่งตั้งทนายความและยื่นคำให้การต่อศาลอีกหนึ่งเดือนต่อมาโดยมีลายมือชื่อของล่ามลงไว้ด้วยแสดงว่าจำเลยเข้าใจคำฟ้องที่ศาลได้อ่านให้ฟังในวันสอบคำให้การจำเลยแล้วทั้งต่อมาก็ปรากฏว่ามีล่ามแปลทุกครั้งที่มีการพิจารณาคดีจึงไม่เป็นเหตุให้เพิกถอนและพิจารณาพิพากษาใหม่ ฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สี่สี่เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อผู้เสียหายทั้งสามเป็นคนต่างด้าวไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทยการดำเนินกระบวนพิจารณาสืบพยานผู้เสียหายทั้งสามต้องอยู่ในบังคับปวิอาญามาตรา สิบสาม วรรคสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับในขณะนั้นเมื่อปรากฏว่าในการสืบพยานผู้เสียหายทั้งสามไม่มีล่ามผู้แปลการดำเนินกระบวนพิจารณาในการสืบพยานปากผู้เสียหายทั้งสามจึงเป็นการฝ่าฝืนบทกฎหมายดังกล่าวย่อมเป็นการไม่ชอบศาลจะต้องเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้นทั้งนั้นเสียแม้ผู้เสียหายเป็นคนต่างด้าวและเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าล่วงเลยระยะเวลาที่จะแก้ไขกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบนี้ได้ เมื่อพยานปากผู้เสียหายทั้งสามเป็นพยานสำคัญในคดีศาลฎีกาจึงเห็นสมควรย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นพิจารณาสืบพยานโจทก์ปากผู้เสียหายทั้งสาม และพิพากษาใหม่ให้ถูกต้องตามปวิอาญามาตรา สองศูนย์แปด วงเล็บสอง ประกอบมาตรา สองสองห้า ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นล่ามจะเป็นบุคคลใดก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการหรือศาลผู้ทำหน้าที่สอบสวนหรือซักถามพยาน แต่พนักงานสอบสวนที่ไม่ได้ทำหน้าที่สอบสวนพยานปากนั้น ก็ทำหน้าที่เป็นล่ามได้ฎีกาที่ หนึ่งแปดห้าสามแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปวิอาญามาตรา สิบสาม วรรคสอง บัญญัติว่าในกรณีที่พยานไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทยและไม่มีล่าม ให้พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือศาลจัดหาล่ามให้ ถามตอบหรือสื่อความหมายโดยวิธีอื่นที่เห็นสมควรจากบทบัญญัติดังกล่าวบ่งชี้ว่าผู้ที่จะเป็นล่ามจะเป็นบุคคลใดก็ได้ที่มีความสามารถในการเป็นล่าม แต่ต้องไม่ใช่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการหรือศาลซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ในการสอบสวนหรือซักถามพยานนั้น ได้ความว่าในการสอบสวนจอจานและมอม้าผู้ทำการสอบสวนคือร้อยตำรวจตรีคอควายส่วนร้อยตำรวจโททอทงทำหน้าที่เป็นล่าม และในการที่จอจานเบิกความต่อศาลร้อยตำรวจโททอทงก็เป็นละก็เป็นเพียงล่ามดังนี้ร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจโททอทงจึงเป็นเพียงล่ามที่พนักงานสอบสวนและศาลเป็นผู้จัดหาล่ามให้ให้แก่จอจานและมอม้าตามกฎหมาย แม้ทนายจำเลยได้แถลงคัดค้านเรื่องที่ร้อยตำรวจโททอทงเป็นล่าม ดังกล่าวในวันสืบพยานโจทก์แต่ทนายจำเลยก็ไม่ได้แสดงเหตุแห่งคำคัดค้านว่าร้อยตำรวจโททอทงเป็นล่ามไม่ถูกต้องอย่างไรการที่ร้อยตำรวจโททอทงทำหน้าที่เป็นล่ามแปลในชั้นสอบสวนจึงไม่ต้องห้ามมิให้รับฟังถ้อยคำพยานที่เป็นพยานหลักฐานแต่อย่างใดส่วนการพิจารณาสืบพยานบุคคลปากจอจานก่อนโจทก์ฟ้องคดีต่อศาลนั้นปรากฏว่าร้อยตำรวจโททอทง ผู้ทำหน้าที่เป็นล่ามได้สาบานตนก่อนแปลคำเบิกความของจอจานต่อศาลแล้วการให้การและเบิกความของจอจานซึ่งเป็นชาวต่างประเทศและไม่เข้าใจภาษาไทยจึงเป็นการชอบด้วยปวิอาญามาตราสิบสามวรรคสี่ ล่ามต้องสาบานหรือปฏิญาณตนก่อนแปลและลงลายมือชื่อในคำแปลด้วยหากเกิดขึ้นในชั้นพิจารณาถือว่าเป็นกระบวนพิจารณาที่ไม่ชอบฎีกาที่ เจ็ดห้าหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ การที่รอเรือซึ่งเป็นทนายความทำหน้าที่เป็นล่ามให้จำเลยซึ่งไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทยได้ ไม่ได้สาบานหรือปฏิญาณตนว่าจะแปลถ้อยคำของจำเลยให้ถูกต้องและทำหน้าที่โดยสุจริต ไม่เพิ่มเติมหรือตัดทอนสิ่งที่แปลและรอเรือไม่ได้ลงลายมือชื่อในคำแปลนั้นเลย การดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้นจึงเป็นการฝ่าฝืนต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสิบสามวรรคสอง ฎีกานี้เป็นการเป็นกระบวนพิจารณาในศาลการที่ล่ามไม่ได้สาบานหรือปฏิญาณตนว่าจะแปลถ้อยคำของจำเลยให้ถูกต้องถือเป็นกระบวนพิจารณาที่ไม่ชอบแต่ถ้าเกิดขึ้นในชั้นสอบสวนการที่พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำจำเลยโดยไม่ได้ให้ล่ามสาบานหรือปฏิญาณตนก่อนก็ไม่ทำให้การสอบสวนไม่ชอบแต่มีผลเพียงทำให้คำให้การในชั้นสอบสวนของจำเลยไม่อาจยันจำเลยในชั้นพิจารณาได้ ฎีกาที่ หกสี่แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำเลยไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทยแม้พนักงานสอบสวนจัดให้เจ้าพนักงานตำรวจท่องเที่ยวและพอพานเป็นล่ามแปลคำให้การในชั้นสอบสวนให้จำเลยฟัง แต่ล่ามไม่ได้สาบานหรือปฏิญาณตนว่าจะทำหน้าที่โดยสุจริตตามปวิอาญามาตราสิบสามวรรคสี่ ถ้อยคำรับสภาพของจำเลยจึงไม่สามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ตามปวิอาญามาตราหนึ่งสามสี่ทับสี่ ฎีกาที่ หนึ่งสามห้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำให้การรับสภาพของจำเลยซึ่งเป็นคนต่างด้าวเชื้อเชื้อชาติและสัญชาติต่างประเทศ แต่พูดและและฟังภาษาไทยเข้าใจดีเป็นไปตามความประสงค์อันแท้จริงของจำเลยแล้วหาใช่เกิดจากความไม่เข้าใจในภาษาไทยไม่กรณีไม่มีเหตุจำเป็นต้องใช้ล่ามแปลตามปวิอาญามาตราสิบสามวรรคหนึ่ง การดำเนินคดีผู้วิกลจริตตามมาตรา สิบสี่ หลักเกณฑ์ในระหว่างการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาถ้ามีเหตุสมควรเชื่อว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้วิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ ให้พนักงานสอบสวนหรือศาลแล้วแต่กรณีสั่งให้พนักงานแพทย์ตรวจผู้นั้นเสร็จแล้วให้เรียกพนักงานแพทย์ผู้นั้นมาให้ถ้อยคำหรือให้การว่าตรวจได้ผลประการใดตามมาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง ในกรณีที่พนักงานสอบสวนหรือศาลเห็นว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้วิกลจริต และไม่สามารถต่อสู้คดีได้ให้งดการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาไว้จนกว่าผู้นั้น ผู้นั้นหายวิกลจริตหรือสามารถต่อสู้คดีได้ และให้มีอำนาจส่งตัวผู้นั้นไปยังโรงพยาบาลโรคจิตหรือมอบให้แก่ผู้อนุบาล ข้าหลวงประจำจังหวัดหรือผู้อื่นที่เต็มใจรับไปดูแลรักษาได้ตามแต่จะเห็นสมควรตามมาตรา สิบสี่ วรรคสอง ในกรณีศาลงดการไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาตามที่บัญญัติไว้ในวรรคก่อนศาลจะสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวก็ได้ตามมาตรา สิบสี่ วรรคท้าย ศาลจะสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวตามมาตรา สิบสี่ ได้ต้องปรากฏว่าจำเลยเป็นคนวิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ซึ่งต้องเข้าหลักเกณฑ์ทั้งสองประการหากจำเลยวิกลจริตแต่ยังสามารถต่อสู้คดีได้ก็ไม่เข้ากรณีตามมาตรานี้ศาลต้องดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไป ฎีกาที่ เก้าสองแปดทับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ศาลสั่งให้แพทย์ตรวจจิตใจของจำเลยแพทย์รายงานว่าจำเลยเป็นลมบ้าหมู อาการวิกลจริตมีขึ้นเวลามีขึ้นเวลาที่จำเลยชัก ถ้าไม่ชักก็เป็นคนปกติดังนี้แม้จะปรากฏในรายงานแพทย์ว่าจำเลยวิกลจริตแต่ก็ปรากฏว่าจำเลยยังต่อสู้คดีได้ศาลก็ ทำการพิจารณาต่อไปได้ ฎีกาที่ หนึ่งหกแปดเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อเท็จจริงหรือเหตุที่ทำให้พนักงานสอบสวนหรือศาลเชื่อหรือสงสัยว่าผู้ต้องหาหรือจำเลย เป็นผู้วิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ซึ่งตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ ให้งดการสอบสวนหรืองดการพิจารณาไว้จนกว่าผู้นั้นหายวิกลจริตหรือสามารถต่อสู้คดีได้นั้น พนักงานสอบสวนหรือศาลอาจสังเกตเห็นจากอากัปกิริยาของผู้ต้องหาหรือจำเลยหรือมีผู้เสนอข้อเท็จจริงให้พนักงานสอบสวนหรือศาลทราบก็ได้ เมื่อพนักงานสอบสวนหรือศาลสั่งให้พนักงานแพทย์ตรวจเสร็จแล้วให้เรียกพนักงานแพทย์มาให้ถ้อยคำแต่ถ้าเป็นกรณีที่แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้ก็ไม่จำต้องเรียกแพทย์ผู้ตรวจมาให้ถ้อยคำ ฎีกาที่ หนึ่งแปดสามหนึ่งทับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การที่ศาลจะเรียกพนักงานแพทย์มาให้ถ้อยคำหรือให้การถึงผลการตรวจในกรณีที่มีเหตุ ควรเชื่อว่าจำเลยเป็นผู้วิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ ก็ก็ต่อเมื่อพนักงานแพทย์ได้ทำการตรวจเสร็จแล้วและสามารถวินิจฉัยโรคได้ แต่เมื่อพนักงานแพทย์ได้ตรวจร่างกายของจำเลยหลายครั้งแล้วแต่ไม่สามารถให้คำวินิจฉัยโรคได้จึงไม่มีความจำเป็นอย่างใดที่ศาลจะต้องเรียกให้แพทย์ผู้ตรวจมาให้ถ้อยคำอีกทั้งเมื่อศาลชั้นต้นนัดพร้อมกับปรากฏข้อเท็จจริงต่อหน้าศาลว่าจำเลยสามารถเข้าใจคำถามและตอบคำถามได้ ไม่มีกิริยาหรืออาการแสดงว่าจำเลยวิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้คำสั่งของศาลชั้นต้นที่ให้ดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปจึงชอบด้วยกระบวนพิจารณาแล้ว เมื่อมีเหตุอันควรเชื่อในเบื้องต้นว่าจำเลยเป็นผู้วิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ศาลต้องสั่งให้แพทย์ตรวจจำเลยก่อน โดยข้อเท็จจริงนั้นศาลจะศาลอาจจะสังเกตเองก็ได้หรือมีผู้เสนอข้อเท็จจริงให้ศาลทราบก็ได้ ฎีกาที่ สองห้าเก้าสี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ข้อเท็จจริงหรือเหตุที่ทำให้ศาลเชื่อหรือสงสัยว่าจำเลยเป็นผู้วิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ศาลอาจสังเกตเห็นจากอากัปกิริยาของจำเลยเองหรือมีผู้เสนอข้อเท็จจริงให้ศาลทราบก็ได้ ในวันที่พนักงานอัยการโจทยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลชั้นต้น ททหารน้องจำเลยยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นพร้อมใบตรวจโรคของแพทย์ว่าจำเลยเป็นคน วิกลจริตเป็นโรคจิตเภทมีอาการหวาดระแวงพูดจาวกวนหลังเกิดเหตุเพียงสามวันโรงพยาบาลก็ได้รับตัวจำเลยไว้รักษาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จำเลยมีอาการหงุดหงิดง่ายพูดและยิ้มคนเดียว โรงพยาบาลจำต้องดูแลรักษาต่อไปอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มีอาการกำเริบยิ่งขึ้นตามใบตรวจโรคเอกสารท้ายฎีกาดังนี้เมื่อกรณีมีเหตุควรเชื่อในเบื้องต้นว่าจำเลยเป็นผู้วิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ศาลจึงชอบที่จะสั่งให้แพทย์ตรวจจำเลยโดยละเอียดแล้วเรียกแพทย์ผู้ตรวจมาให้ถ้อยคำต่อศาลหรือมาให้การว่าตรวจได้ผลประการใด คือวิกลจริตถึงขนาดไม่สามารถต่อสู้คดีได้หรือไม่เสียก่อนแล้วจึงพิจารณาพิพากษาคดีต่อไปการที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษาลงโทษจำเลยโดยไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนของปวิอาญามาตรา สิบสี่ เสียก่อนจึงไม่ชอบด้วยกระบวนพิจารณา นายประกันไม่สามารถนำตัวจำเลยมาส่งศาลได้จะขอให้ศาลไต่สวนว่าจำเลยวิกลจริตตามมาตรา สิบสี่ ไม่ได้ ฎีกาที่ สองห้าห้าสามทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ในกรณีที่ผู้ประกันผิดสัญญาประกันต่อศาลเพราะไม่นำจำเลยมาส่งศาลตามหมายนัดนั้นผู้ประกันจะมาขอให้ศาลงดการพิจารณาคดีแล้วดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงที่ผู้ประกันอ้างว่าจำเลยเป็นโรคประสาทอย่างอย่างแรงตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ หาได้ไม่เพราะมาตรา สิบสี่ เป็นบทบัญญัติให้ใช้สำหรับกรณีที่ได้ตัวจำเลยมาศาลแล้วและศาลจะต้องดำเนินการพิจารณาคดีแก่จำเลยโดยตรง ฎีกาที่ ส สามสองสี่แปดทับสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นจำเลยเป็นผู้วิกลจริต และไม่สามารถต่อสู้คดีได้แต่ศาลศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาและพิพากษาลงโทษจำเลยมาโดยไม่ได้ปฏิบัติตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ เสียก่อน จึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลฎีกามีอำนาจตามปวิอาญามาตรา สองศูนย์แปด วงเล็บสอง และ สองสองห้า ในอันที่จะสั่งให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่ให้ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป ฎีกาที่ แปดศูนย์เก้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำเลยขอให้ส่งตัวจำเลยไปตรวจจิตที่โรงพยาบาลโจทก์แถลงว่ากรณีไม่เข้าเหตุตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ ศาลชั้นต้นเห็นว่าในระหว่างการสอบสวนและพิจารณาจำเลยสามารถต่อสู้คดีได้ เหตุที่ทนายจำเลยขอส่งตัว จำเลยไปตรวจจิตที่โรงพยาบาลนั้นไม่เข้าเหตุตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ ดังนั้นเมื่อศาลชั้นต้นชี้ขาดว่าจำเลยสามารถต่อสู้คดีได้และจำเลยไม่ได้โต้แย้งการดำเนินกระบวนพิจารณาต่อมาจึงเป็นการชอบด้วยกฎหมายแล้ว จบ อี พี หนึ่งทับสี่